สวัสดีครับ ผมชื่อโบ๊ทครับ ผไท ผดุงถิ่นครับ เป็น ซี อี โอ ของบริษัท Build One Group ครับ บริษัทเราทำเกี่ยวกับเรื่อง Construction Supply Chain ฮะ เราทำซอฟต์แวร์มาหลายปีแล้วแหละ แต่แต่ก่อนก็เป็นแค่ซอฟต์แวร์ฮะ การเอาซอฟต์แวร์ไปช่วยก็เพิ่มประสิทธิภาพให้กับคนได้ แต่ว่ามันไม่ได้เปลี่ยนอุตสาหกรรมทั้งหมดได้ได้อย่างที่เราคิดนะครับ เราก็ค่อยๆเริ่มต่อจิ๊กซอว์ทีละนิด เริ่มทำซอฟต์แวร์ตัวเล็กตัวน้อยให้กับคนใน Supply Chain ใช้เสร็จแล้วด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยนะครับ มันก็เลยทำให้เราเห็นว่า ถ้าเราเอา connect คนเข้ามาด้วยกันแล้วเนี่ย supply chain มันเปลี่ยนได้ ประสิทธิภาพมันดีขึ้นได้ เราเราเหมือนกับคนทำถนนนะฮะ เราอิจฉาคนใน industry อื่นครับ ที่ วงการอย่าง finance วงการอย่าง retail เนี่ย infrastructure มันดี คนที่อยู่บนถนนเส้นนั้นนะก็วิ่งได้เร็วมากเลย แต่ว่าผมอยู่ในวงการก่อสร้างครับ ถนนมันเหมือนถนนลูกรังแบบติดลม คนใน industry เนี่ยขยับไปไหนก็ช้า แล้วก็มีความเสี่ยง วิ่งไปวิ่งมาเจอปัญหาอุตสาหกรรม มีปัญหาการเงินก็กระทบต่อไปเป็น domino effect อะไรเงี้ยที่เราเคยเห็นปัญหาของวงการอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างมาตลอด ผมว่ามันต้องมีใครสักคนที่ทำเรื่องมาซ่อมถนนก่อนนะผมเลือกที่จะเป็นคนคนนั้นแล้วกัน ผมทำถนนจากเป็นหลุมเป็นบ่อให้มันเรียบขึ้นวิ่งง่ายขึ้น แล้วก็หวังว่าสักวันจะเป็นถนนไฮเวย์เหมือน industry อื่น supply chain ของ Construction กับ Real Estate มีผู้เล่นอยู่ ห้า คนครับ คนแรกสุดจริงๆผมแปะไว้หน้าออฟฟิศเลยนะครับ มันเป็นมันเป็นจิตวิญญาณของบริษัทตอนนี้ก็คือว่า ตั้งแต่ต้นน้ำของพวกเราเนี่ยภาครัฐหรือว่างานเอกชนคนทำอสังหาริมทรัพย์อันนี้อันนี้คือต้นน้ำเงินโปรเจกต์ต่างๆ ก็ไหลมาเริ่มจากตรงนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็ไปจ้างผู้รับเหมาใหญ่ๆ มาเป็นผู้ผลิตเออมาเป็นผู้ผู้ก่อสร้าง ผู้รับเหมาใหญ่ๆก็ไม่ทำเองทั้งหมดหรอกมีผู้รับเหมาช่วง แล้วก็ไปซื้อของจากร้านวัสดุก่อสร้าง สุดท้ายก็ไปเอาของมาจากโรงงานผู้ผลิตห้า player นี้คือคือคือ supply chain ของวงการก่อสร้าง แต่ทุกคนเนี่ยมีความ ไร้ประสิทธิภาพอยู่ในตัวเองคนละนิดคนละหน่อย พอมัน connect กันทั้ง supply chain มันยิ่งห่วยทั้ง supply chain เลย อุตสาหกรรมนี้ก็เลยต้นทุนในการก่อสร้างเราสูงเกินจำเป็น คุณภาพเราต่ำเกินจำเป็น อะไรงานเสร็จช้ากว่าที่เคยเห็น เราเราชาชินกับเรื่องอย่างนี้มาตลอดว่าวงการก่อสร้างมันก็เป็นอย่างนี้แหละ สร้างบ้านก็ต้อง delay งบก็ต้องบาน งานราชการคุณภาพก็ต้องห่วย เป็นธรรมดาหรือเปล่า ผมว่าไม่ไม่จริง เราเห็นประเทศพัฒนาแล้วในงานก่อสร้างมันดีได้ ไม่ต้องกระโดดหลบน้ำริมถนนฟุตบาทหน้าอโศกเงี้ยทำถนนอะไร คือเราคิดว่าชีวิตมันควรจะดีกว่านี้ได้ครับ แต่ แก้ทีละส่วนเนี่ยไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์แน่นอน แล้วก็เราคิดว่าเรามีแรง เราคิดว่าเรามี ความฝันที่อยากจะแก้เนี่ยครับทีมงานตอนนี้มีอยู่สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ คนครับก็เขียนโปรแกรมให้กับ ห้า คนเมื่อกี้ในอุตสาหกรรม แก้โจทย์คนละนิดคนละหน่อยเสร็จแล้วโจทย์ที่ connect กันเริ่มส่งผลแล้วทำมาปีนี้ปีที่เก้าครับผมว่าเราเริ่มจากแต่ก่อนเราทำซอฟต์แวร์นะแล้วก็เป็น เป็น solution provider แก้ปัญหาอยู่จุดหนึ่งวงหนึ่งมีลูกค้าซื้อซอฟต์แวร์เราจ่ายค่าโปรแกรมเราก็กลุ่มหนึ่งมันไม่ได้เปลี่ยนทั้งอุตสาหกรรมมันมีไอเดียบ้าๆของพวกเราเกิดขึ้นมาตอนปี สองพันสิบสอง ครับว่าเราอยากจะทำโปรแกรมฟรีให้กับคนทั้งทั้งเอเชียใช้ เพราะว่าฟรีเนี่ยมันมี Impact มหาศาลเนี่ย เพราะเราใช้ Facebook ฟรีเพราะเรามี YouTube ฟรีเรามี Google ฟรี ชีวิตเราก็เปลี่ยนเราใช้ ไลน์ ฟรีคุยกันแต่พอมาพูดถึง business application บ้าเปล่ามาทำโปรแกรมให้คนใช้ฟรีมันยังนี่จริงมันควรจะเก็บเงินได้ แต่ด้วยความที่ผมเคยเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมาก่อนครับผมรู้ว่า ผู้รับเหมาก่อสร้างแบบผมอีกเป็นหมื่นๆรายในประเทศไทยเนี่ยยังไม่พร้อมจะจ่ายเงินเพื่อซอฟต์แวร์แน่ๆ แล้วก็เลยเลือก business model บ้าๆแบบนั้นให้ใช้ฟรี แล้วมันก็ค่อยๆเริ่มเปลี่ยนเรื่องราวเราก็เลยเริ่มเกิดขึ้นมาเป็นพื้นฐานของการ transformation เล็กๆในวงการก่อสร้าง คือพอซอฟต์แวร์ฟรีครับมันก็ไม่ใช่แค่ฟรีแล้วมันจะจะง่ายขนาดที่คนเขาจะแห่มาใช้อะไรไม่จริงนะฟรีเสร็จก็ไม่มีคนใช้ใช้เวลาตั้ง สามสี่ ปีเนี่ยกว่าจะเริ่มมีคนใช้งานจริงๆนะครับเพราะทุกคนก็ไม่เชื่อถือโปรแกรมฟรีแล้วมันจะเจ๊งไหมอะไรเงี้ยเราก็ยืนยันว่าเราจะหาเงินเราจะหา business model มา support ไอ้ความฝันนี้ให้ได้ทำโปรแกรมฟรี ไม่แต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้ไปขอเงินมาเป็น ซี เอส อาร์ เราต้องทำให้มันมี business model ครับเราก็พัฒนา business model ขึ้นมาจนวันนี้มันอยู่มา เก้า ปีแล้วไอ้โปรแกรมฟรีตัวนี้เราก็จะฟรีไปตลอดจะฟรีให้ เอส เอ็ม อี เปลี่ยนพื้นฐานของอุตสาหกรรมคือผมก็ชอบบทความเรื่องแบบ bottom of the pyramid นะครับผมว่าการขยับพีระมิดการย้ายภูเขาเนี่ยมันเริ่มที่ฐาน เอ่อเราจะไปเลือกจับเฉพาะลูกค้าพรีเมียม industry ไม่เปลี่ยนแต่ว่าถ้าถ้าอยากจะเปลี่ยนอุตสาหกรรมต้องทำ mass ก็เทคโนโลยีวันนี้มันพร้อมนะ cloud computing วิธีการเก็บเงินใหม่ๆ business model ใหม่ๆ มันก็เลยทำให้มันเอื้อที่เราทดลองได้ และ impact มันก็เกิดหลังจากนั้นนะพอเราเริ่มมีโปรแกรมฟรี ตอนนี้มีผู้รับเหมา ใช้งานอยู่ประมาณสัก สามหมื่นรายทั่วประเทศ แล้วก็ทั่วอาเซียนนะฮะประเทศอยู่ในอาเซียนด้วยก็มีเรารองรับอยู่ หก ภาษา ก็พอมีคนใช้เยอะขึ้น supply chain ก็เริ่ม connect กัน เราเริ่มทำระบบ credit score มาสกรีนว่าผู้รับเหมาคนนี้ดี ผู้รับเหมาคนนี้ไม่ดี เราทำเรื่อง Data Analytics ช่วยผู้รับเหมาวิเคราะห์ว่าต้นทุนของเขาเนี่ยเทียบกับต้นทุนของคนอื่นในอุตสาหกรรมแล้วดีหรือไม่ดียังไง เขาต้อง improve ตรงไหนบ้าง เหมือนสมัยเรียนหนังสือแล้วอาจารย์ประกาศค่า mean ตอนปลายกลางเทอมอ่ะแล้วรู้ว่าเฮ้ยโอ้โหเราต่ำ mean ว่ะต้องพยายามอีกหน่อยนะอะไรเงี้ยแต่ก่อนพอ ซอฟต์แวร์เป็นของใครของมันไม่มีใครทำเรื่อง industry level เราเราก็เป็นเอกชนคนหนึ่งที่อยากจะทำเรื่อง industry level ครับแล้วก็ยกระดับอุตสาหกรรมกันแล้วก็ทำเรื่อง data analytics จนพัฒนามาถึง business model ต่อมาครับเราเริ่มทำซอฟต์แวร์ทำ e-commerce จากซอฟต์แวร์มาทำ e-commerce วันนี้รายได้ส่วนใหญ่ของบริษัทผมมาจาก e-commerce นะ ซอฟต์แวร์นี้เป็นรายได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองครับ e-commerce ก็เราเอาข้อมูลที่วิเคราะห์ได้ ไปดีลกับโรงงานหรือผู้ผลิตซัพพลายเออร์ต่างๆ ช่วยเขาลดต้นทุนแล้วของมาขายให้ user เรา นะแล้วก็ไปมาก็มาทำซอฟต์แวร์ให้กับร้านวัสดุก่อสร้างอีก เพราะว่าจะได้ช่วยให้เขาจัดส่งสินค้าได้เร็วขึ้นง่ายขึ้น แล้วก็ Data ทำกับผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างนะ ส่วนย้อนกลับไปต้นน้ำก็คือมีลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเป็น Real Estate Developer ก็เห็นว่า เราช่วยลูกหลานเขา transform ส่วนใหญ่เป็นกงสีในต่างจังหวัดฮะผู้รับเหมาก็เป็นลูกคนหนึ่งร้านวัสดุลูกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งทำอสังหา อะไรประมาณนี้เราเริ่ม transform สองครอบครัวเล็กๆในนั้นได้แล้วก็ transform อสังหาต่อเราก็ทำซอฟต์แวร์ราคาถูกมากๆให้อสังหาริมทรัพย์ต่างจังหวัดใช้ target คือ ผมว่าวันนี้โลกมันใกล้กันนะครับประเทศไทยไม่ได้มีแค่กรุงเทพตลาดต่างจังหวัดก็เป็นตลาดที่ กำลังโตผมก็เลยเลือกทำ โมเดลที่เขาให้เขาปรับตัวง่ายๆนะแล้วก็เริ่มมี developer ใช้เสร็จแล้วพอมีต้นน้ำใช้ทั้งหมดแล้วเราก็เก็บข้อมูลว่าคนใช้อาคารยังไง สมมุติว่า Office Building อย่างเงี้ยมีคนใช้อาคารแล้วมีการแจ้งซ่อมลิฟต์เสียห้องน้ำเสียอะไรไงแล้วตึกนี้มันถูกใช้อยู่ยังไง คือผมกำลัง vision ของบริษัทคือเรา digitize กระบวนการ หลักๆใน construction กับ real estate industry นะ เพราะว่า digitize แล้วมันคือ industry จะเปลี่ยนหลังจากนี้ คือถ้าเรา digitize มีฐานข้อมูลมากเพียงพอเปิดโอกาสให้คนอื่นมาวิ่งบนถนนเส้นนี้ได้ผมว่าโอกาสอื่นๆจะมาอีกเยอะเลย ก็ หลังจากที่เราเริ่มทำเรื่อง Data มาสักระยะหนึ่งครับ ตลาดอย่างอื่นก็เริ่มพร้อมแล้วเนาะตลาด บี ทู ซี คนมา e-commerce หมดแล้วตลาดพวกเราก็เริ่มเข้ามาสู่ e-commerce โดยใช้เราเป็นถนนใครอยากจะมาเปิดห้าง e-commerce ริมถนนนี้ใครอยากจะมาเปิด service อะไรปลั๊กกับถนนนี้วันนี้มันเริ่มสะดวกขึ้นแล้วเราทำงานกับแบงก์เราทำงานกับประกันภัยทำงานกับร้านวัสดุก่อสร้างแบรนด์วัสดุก่อสร้างมากมากมายเต็มไปหมดเลยแล้วก็คนก็ได้ใช้ประโยชน์จากในถนนเส้นนี้เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้นถูกลง มีประสิทธิภาพขึ้นครับไม่ต้องมั่วไม่ต้องเดาเหมือนแต่ก่อน fail เยอะสุดก็ fail ในตัวพวกเราเองนะคือตอนแรกๆเราคิดว่าโอ้ไอเดียอย่างนี้เมืองนอกเคยเห็นมาแล้วมันน่าจะมาทำเมืองไทยได้อ่า business model แบบว่าเก็บค่าบริการรายเดือนถูกๆรูดบัตรเครดิตคิดเป็น user ผมเริ่มเร็วมากครับผมเริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วเวลานั้นมันไม่ใช่ คือโลกดิจิตอลครับเวลาแค่ สาม ปี ห้า ปีเนี่ยมันคือเวลาที่ยาวนานมากครับ business model เปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนเทคโนโลยีเปลี่ยน วันนี้เราอยู่ในยุคที่คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกับเรื่อง cloud เรื่องการจ่ายเงินเรื่อง เอ ไอ พื้นฐานเนี่ยคุ้นเคยไปแล้ว แต่ผมว่าอีก สองสาม ปีก็คงจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ที่ออฟฟิศเรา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 เรียกว่าอะไรอะกล้าทดลองแล้วกันเรา experiment เยอะนะครับ ตอนแรกที่เรา experiment ซอฟต์แวร์ฟรีขึ้นมาเนี่ยเราก็กล่าวโอ้โหมาสบายแล้ว คนแม่งต้องแห่กันใช้แน่นอนเลย เงียบแป๊กเลยฮะคือทำโปรแกรมแล้วไม่มีคนใช้ พวกเราก็น่าได้ตั้งคำถามว่าทำยังไงว่ามันมีอะไรต้องแก้ มีอะไรต้องปรับฟีเจอร์ไหนที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคของคนใช้อยู่หรือเปล่า ก็ต้องไล่แก้ไปเรื่อยๆทำโปรแกรมไม่มีวันเสร็จนะต่อให้ฟรี ผมต้องทำงานออฟไลน์เยอะมาก ผมจะเดินสายทั่วเอเชียเลย เดินไปเจอคน ผมว่าสาเหตุหนึ่งที่เรากลับมาเป็น input ในการทำโปรแกรมคือว่าเราเจอคนมาเยอะ เราเจอผู้รับเหมามาหลายพันรายมากๆเลยที่ไปเจอเป็นตัวเป็นๆนะ แล้วก็ได้คุยได้ screen feedback แล้วก็เอามาปรับปรุงครับแต่เวลาพวกนี้เนี่ยช่วงแรกๆเขาก็ไม่ใช้จริงๆนะบางทีแบบบางคนไปเจ๊งมาสักโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยแล้วก็มานึกถึงอ๋อคิดถึงไอ้หัวโล้นนั่นจังเลยมันน่าจะมาเอาใช้โปรแกรมมันตั้งแต่แรกเว้ยอะไรเงี้ยก็ดีครับใช้เวลานานหน่อย แต่พอเปลี่ยนพฤติกรรมได้แล้วก็ค่อยๆสะสมขึ้นมา แล้วมันก็กว่าจะมาถึงจุดที่เป็น business model ได้เนี่ยใช้เวลาตั้ง เจ็ด ปี ผมว่าปีแรกๆเนี่ยคนคนไม่เข้าใจว่าเราทำอะไร ช่วงกลางๆ คนพอจะเห็นแล้วว่าเราทำอะไร เพราะเราได้มีโอกาสแบบสื่อเสื่ออะไรผู้ใหญ่ให้ความสนใจว่าทำโปรแกรมฟรีน่าจะช่วยอะไรแปลกๆได้ แต่ตอนนั้นเราก็ยังอยู่ใน stage ที่ไม่ได้แข็งแรงมากนะ เพราะเรายังไม่มี business model ทำสตาร์ทอัพครับช่วงเวลาหนึ่งของพวกเราคือว่าเราสับสนว่า product ที่เราทำอยู่มันใช่ไหมมันเสร็จป่ะมันยังไม่เสร็จสักทีอ่ะทำไปเรื่อยๆ เราไม่รู้ว่า customer กลุ่มที่เรา target อยู่เนี่ยมันใช่ไหมมันใหญ่พอไหมมันต้องมีอีกหรือเปล่าและสุดท้ายเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า business model เราคืออะไรเรารู้ว่าทำโปรแกรมฟรีมีรายได้เล็กๆน้อยๆจากค่าสปอนเซอร์มีค่าวิเคราะห์ Data นิดหน่อยๆแต่มันอยู่ไม่ได้หรอกระยะยาวเราก็หวังว่าสักวันหนึ่งประตูมันค่อยๆแง้มเปิดบานใหม่ๆขึ้นมา แล้วเราก็ทำ business model ที่ถูกต้องสักทีเป็น real business อะไรครับสักทีก็ตอนนี้เป็นแล้วตอนนี้มี business model ชัดเจนแข็งแรง แต่ระหว่างที่ fail นอกจาก fail ตัวเราเองแล้วนะครับ เวลาไป implement ให้กับลูกค้า ก็ผมว่าเขาสนใจแต่ตัวผู้บริหารเนี่ยอินส่วนใหญ่พอเอาบอกว่าเอาเรื่อง change เอาเรื่องสมัยก่อนก็เรียก change management สมัยนี้เรียก digital transformation ไปเล่าให้ฟังเฮ้ยสนใจ แต่ตัวเถ้าแก่เองไปบอกลูกน้องต่อไม่ได้ ผมว่าการสื่อสารภายในองค์กรเพราะพี่พี่เป็นเถ้าแก่เขาเก่งเรื่องก่อสร้างเขาไม่ได้เป็นนักพูด ไม่ได้เป็นนักถ่ายทอด ไม่ได้เป็นเทรนเนอร์ที่ไปสอนให้กับลูกน้องในองค์กรเขา transform ได้ ผมว่า message มันก็หายไปเป็นทอดๆครับ สมมุติว่าใจผมแบบอัดเต็มเต็มร้อยหนึ่งเนี่ยพี่เจ้าของบริษัทรับไป แปดสิบ แล้วพอไปถึงลูกน้องได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ แปดสิบ นั่นอีกแปลว่ามันไปเหลือปลายทางอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ change มันก็ไม่เกิด พอไม่เกิดไม่ได้ผลลัพธ์มันก็ฝ่อห่อเหี่ยวไป ผมว่าน่าจะเป็นเคส failure ส่วนใหญ่ของของ transformation ในองค์กร พูดถึงเรื่อง transform ในองค์กรผมเองครับ ก็ จริงๆก็มี challenge อยู่ตลอดเวลาครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มแก่แล้วเริ่มมี generation gap และน้องที่เข้ามาใหม่ที่เป็น Gen Z Gen Z แล้วนะครับ Gen Y เนี่ยเราก็เจอกันมานานแล้วคุ้นเคยแล้ว transformation ที่ผมเจอจริงๆวิธีคิดของผมก็คือเวลาเราเป็น innovator เนี่ยเราทำสิ่งที่มันไม่เคยเป็นไปได้ให้เป็นไปได้ก่อน บันไดผมมีอยู่สาม step บันได step ที่หนึ่งเนี่ย ทำให้เป็นไปได้ก่อน เวอร์ชันแรกเนี่ยยังไม่ต้องดีไม่ต้อง เจ๋งอะไรมากมายขอให้มันเป็นไปได้ก่อนบันไดขั้นที่สองนะค่อยให้มัน excellent ให้มันดีที่สุดนะครับแล้วบันไดขั้นที่สามค่อยทำให้มันถูกแล้วก็ให้มัน scale เวลาเรา transform เองเนี่ยเราก็มีบันไดสามขั้นอย่างเงี้ยเสมอ เวลาอยากทำโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่ อยากจะทำโปรแกรมสำหรับ กลุ่มนี้ลูกค้ากลุ่มนี้ใน supply chain ก็เริ่มจากการทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ก่อนบางทีมันก็ตายตั้งแต่ขั้นนี้ครับพี่ แต่ก็บางทีแล้วมันรู้สึกว่าไม่คุ้มอ่ะผมทำแอปขึ้น App Store กะว่า launch ทั่วโลกเนี้ย นี่ทำเองแล้วก็น้องก็รับไปรับโจทย์ไป แต่ปรากฏว่าเราก็กลับมาทบทวนบทเรียนว่าเฮ้ยมันไม่คุ้มอ่ะมันหา business model ยังไม่ได้ว่ะมันยัง change behavior คนไม่เยอะพอ ก็ discontinue บริษัทผมจะมีเรื่องแบบนี้บ่อย ภายในภายนอกที่มีผลกระทบก็มีครับผมก็เป็น ซี อี โอ ที่ออกไปยอมรับกับ community ว่าเฮ้ยผมขอโทษผมต้อง sunset ปิด product นี้ช่วงนี้เพราะว่า มันไม่ตอบโจทย์พฤติกรรมแล้ว ผมว่าไม่มีใครเก่งแบบรู้ไปทุกอย่างฮะแบรนด์ใหญ่ๆระดับโลกก็ยังมีการ launch service ผิด มีการปิดบริการอยู่เรื่อยๆ พวกเราก็เหมือนกัน แต่เราเราตั้งใจว่าจะเรียนรู้แล้วทำมันเต็มที่นะครับ แล้วก็ได้บทเรียนไป improve บันไดขั้นที่สองขั้นที่สามต่อ ที่องค์กรก็เลยมี culture ประมาณนี้ว่าเรา experiment เรามีการมายอมรับกันอยู่เรื่อยๆ ว่าเราได้ทำอะไรใหม่ๆ และอะไร fail บ้าง ถ้า ซี อี โอ และผู้บริหารยอมรับว่าเรา fail ได้ ผมว่าทีมงานก็จะกล้า fail มากขึ้น